บัญชีรายชื่อพรรคประชาชนดีพรรคก้าวไกลครับขออนุญาตคั่นจังหวะเวลาเล็กน้อยครับท่านประธานไม่รบกวนเวลาสภาแห่งนี้มากครับแต่อยากจะหารือท่านประธานครับเกี่ยวกับมาตรฐานของท่านประธานครับในการปฏิบัติหน้าที่ตามข้อบังคับครับ ข้อบังคับที่ผมอยากจะหารือท่านประธานนั้นคือข้อ9วงเล็บ1ครับที่พูดถึงว่าประธานสภานั้นมีหน้าที่และอำนาจในการเป็นประธานของที่ประชุมและต้องวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่ ท่านประธานครับที่ผ่านมาเราเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับว่ารูปธรรมอย่างหนึ่งของการวางตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่นั้นก็จะเกิดขึ้นเวลามีญัตติต่างๆเข้ามา ซึ่งแม้แต่ละญัตตินั้นย่อมมีสมาชิกที่อาจจะเห็นด้วยหรือเห็นต่างแต่ที่ผ่านมานั้นคนที่ทำหน้าที่เป็นประธานไม่ว่าจะเป็นประธานหรือว่ารองประธานนั้นเนี่ยก็มักจะวางตนเป็นกลาง แม้ลึกๆแล้วอาจจะเห็นด้วยกับทางใดทางหนึ่งก็มักจะ ไม่แสดงความเห็นในที่สาธารณะและก็เวลามีการลงมติก็จะไม่ลงมติเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ผมคิดว่าความคาดหวังตรงนี้สูงยิ่งขึ้นนะครับหากเป็นญัตติที่มีความสำคัญและที่อาจจะมีการแบ่งฝั่งระหว่างรัฐบาลและฝ่ายค้านอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นการลงมติ ไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 หรือการลงมติเกี่ยวกับร่างพรบงบประมาณประจำปี ผมเลยจำเป็นต้องลุกขึ้นมาหารือท่านประธานครับเพราะว่าผมตกใจครับ ว่าหลังจากที่เราพิจารณาร่างพรบงบประมาณในวาระที่2ที่3เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยและผมมาดูบันทึกการลงมติครับ ผมกลับค้นพบครับ ว่าท่านประธานครับ หรือว่าท่านรองประธานคนที่2ที่ทำหน้าที่เป็นประธานอยู่ณเวลานี้ ผมไปเช็คดูครับ ลงมติเห็นด้วยนะครับกับร่างพรบงบประมาณประจำปี 69 ซึ่งแตกต่างครับกับการลงคะแนนเสียงของทางท่านประธานสภาและท่านรองประธานคนที่1ที่งดออกเสียงหรือว่าไม่เข้ามาแสดงตนและก็ลงคะแนน ผมเลยจำเป็นต้องถามครับให้ท่านประธานอธิบายให้กับที่ประชุมแห่งนี้และให้สมาชิกฟังครับว่า ตกลงแล้วมาตรฐานในการทำหน้าที่อย่างเป็นกลางในที่ประชุมนั้น รูปธรรมคืออะไรครับ แล้วท่านจะอธิบายอย่างไรว่าการที่ท่านลงมติเห็นชอบกับร่างพรบงบประมาณแบบนี้ เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นกลางอยากจะฟังคำอธิบายของท่านประธานครับด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ
ในห้องประชุม นะครับ ก็ได้ปรึกษาว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ นะครับบางเรื่อง ก็ทำหน้าที่อยู่ข้างล่างในห้องประชุม นะครับแต่ถ้าบน ทำที่ บนบัลลังก์นี้ก็ ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม นะครับ ซึ่งผ่านมาในอดีตก็ มีสมาชิกที่เป็นประธานรองประธานก็ทำหน้าที่ นะครับ ทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกอยู่นะครับ ขอบคุณครับ
ท่านประธานก็ขอบคุณที่ชี้แจงนะครับแม้ว่าอาจจะเห็นต่างกันอยู่นะครับผมก็ขออนุญาตด้วยความหวังดีนะครับท่านประธานว่าฝากไว้เป็นข้อสังเกตนะครับว่าในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าไม่ว่าท่านจะณเวลานั้นปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานอยู่หรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงปฏิบัติหน้าที่เนี่ยแต่ท่านมีญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วก็เพื่อนสมาชิกจากพรรคเดียวกันกับท่านรองประธานเนี่ยนะครับก็ให้ความเห็นณเวลานั้นว่าการมาลงมติเห็นชอบกับการหรือว่าเห็นชอบ ไม่เห็นชอบกับการไม่ไว้วางใจคือเห็นชอบกับรัฐบาลณเวลานั้นเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดมารยาทในฐานะผู้นำฝ่ายนิติบัญญัติของการประชุมสภาดังนั้นด้วยความหวังดีครับผมหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกในอนาคตครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ